အေး
เฮ้ยนิกอย่าสติ
အနိကသတိထားတဲ့
สติ
သတိထားသတိထား
ช่วยหาเลยวะ
အဲ့ကောင် ရေ
นิกอย่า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 
အနိတ်ရေ မင်းအန်တဲ့ရှိနေပြီ
นิกมึงอะไร นิกอย่าวิ่ง
အနိတ်ကမပြင်းနဲ့တဲ့
สวยไหมมันพูดเมื่อกี้เนี่ย
ခုနသူ ပြောတယ်တဲ့ လှ လားတဲ့
สวยไหมอยู่เฉย ดวงจิตดวงญาณคือไม่เกี่ยวกูสวยสวยหรือไม่สวยก็ต้องถามไอ้นิกเอาเองเพราะกู
မ လေး အေး ငေါလာမ မေးနဲ့မင်းမင်း လှ မလှအောင် ဆိုတာတဲ့
ไม่ได้เป็นคนเริ่ม เฮ้ย
အနိတ်ကိုပဲမေး တဲ့
อะไร
ไม่มีอะไร
အနိတ်ကလောက်တဲ့ လူတဲ့
กูตาฝาดมั้ง
หามึงเลยมึงจะเอาเยอะกับกูมากไหมวะ
มึงอย่าไปด่าเขามากเว้ยบักคำหน่อย
မင်း မင်း ဘာလိုချင်တာလဲပေါ့နော်
ใครทำน้อย
ငါစိတ် ကုန်နေပြီ
มึงไงโอ้ยังจะคุยกับหำใหญ่อีกเฮ้ยเอ้ยเดินไปดิ
မင်းနဲ့ တွားလိုက်တဲ့
ว้าย
အေး
กูก็จะเปิดดูตรงนี้มึงก็ตกใจ
မ
มึงเจออะไร
ငါ လည်းဒီမှာဖွင့်ပါတယ် မင်းကလည်း လန့်နေ
หน้าเด้หน้าเด้เลย
ညနာစုပ်ပြက်နေတာ ပဲတဲ့
หน้ามันเด้เลยเมื่อกี้นี่
มึงจะตะโกนทำไมล่ะ
မင်းဘာလို့အော်နေရလဲတဲ့
เปิดเดี๋ยวกูเปิดดูเอง
အေးငါဖွင့်ကြည့်မယ်အမ လေး
โอ้ยเป็นห้องไม่มีนิก
အမလေးအနောက်မှာ
โอ้ยเป็นห้องไม่มีนิกโอ้ยกูระแวง
ဟေး
มันมีเสียง
อืมหูกูไม่นวก
အနောက်က လည်းလဲကြည့်ရ တာပေါ့
เดินไปดิ
ဟိုဘဘဟိုဘဘဟိုဘဘဟိုကောင်းတုံနေတယ်ဟိုမှာစပင်တုံနေတယ်မ လေး
โอ้ยอาบน้ำไม่ไหม
ရောက်နေပြီမလေး
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
အနောက်မှာရောက်နေတာအနောက်မှာဘယ်လို ရောက်နေမ သိဘူး
วิ่งดิอยู่ทำไมอ่ะ
မပြေးပါတော့နေပါလေမပြေးပါတော့နေပါလေ
กูงงซอยนั้นมันทะลุกันได้ด้วยเหรอวะ
ทำไมมีซอย
ငါ အံ့ဩ နေတာပေါ့နော် ဒီ
กูงงวะ ไม่ได้มา
ซอยไหน
အဲ့ဒီလမ်း ကပေါ့နော်
เนี่ยซอยนี้มันทะลุตรงห้องน้ำเหรอ
ဟို ဘက်တွေပေါက်လာတဲ့
ผมไม่ได้มานานเอ้า
အိမ်သာလမ်းကိုပေါက်လာတဲ့
เมื่อกี้เราอยู่ซอยไหน
ခေါင်းကတော့ဘယ်လမ်းမှာနေနေရလဲတဲ့
เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยพี่ผมไม่ได้มานาน
ကျွန်မလာကြပြီတဲ့
เอ้าเมื่อกี้เราอยู่ซอยไหน
ခေါင်းကတော့ဘယ်ဘယ်လမ်းမှာနေနေရလဲတဲ့
เฮ้ยเดี๋ยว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 เราอยู่ซอยนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่เลย
ခေါဒီလမ်းမှာနေတာ မဟုတ်လားတဲ့
เฮ้ยพี่ซอยนี้นี่ไงซอยสุดท้ายที่เราอยู่
ငါတို့နေတာနောက်ဆုံးပဲတဲ့ဒီ အခန်း
นี่ไง
แม่นบ่
แต่เมื่อกี้กูส่องมาตรงนี้มันเป็นทางเข้าห้องน้ำ
เฮ้ย
ခုနငါတို့ကြည့်တဲ့ခါဒီဘက်ကအိမ်သာဝင်တဲ့လမ်းဖြစ် နေတယ်တဲ့
กูไม่ได้จำผิด
ငါမှတ်တာမမှားဘူးတဲ့
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ဘလို့ဖြစ်တာလဲမျက်စိ လဲရလား
นี่เราอยู่ซอยไหนวะเมื่อกี้เนี่ย
ก็นี่ไงเราอยู่ซอยนี้ก็กูเลยงงกูส่องมาปุ๊บทางขวาเอ้า
ငါတို့ဒီ အခါဒီဒီ ဒီလမ်း မှာနေ တာ
ทำไมมันเป็นทางทะลุไปห้องน้ำได้จริงๆมันต้องเป็นตันดิ
ဘာဖြစ်လို့အိမ်သာလမ်းဖြစ်နေရလဲတကယ်တမ်းဆိုပိတ်နေ အောင်ပေါ့နော်
เฮ้ยกูไม่ได้จำผิดนะเว้ย
ငါမှတ်တာမမှား ဘူးတဲ့
กูยังเหวอเลยเฮ้ยทำไมมันเป็นทางเดินทะลุห้องน้ำได้วะจริงๆ
มันทะลุห้องน้ำเหมือนกี้เนี่ย
ဘာဖြစ်လို့အိမ်သာ လမ်းဖြစ်နေ လဲပေါ့နော်
แต่มันไม่ได้ทะลุ
ก็นี่มันไม่ทะลุไง
အခုက
ก็มันไม่ได้ทะลุ
လမ်း မပေါက် ဘူးတဲ့လမ်းပေါက်တဲ့လမ်းရှိတယ်နော်ဘယ်လမ်းလဲမသိဘူးအိမ်သာလမ်းပေါက်တဲ့လမ်း ရှိတယ်။
อะไรนี่